โค้งสุดท้ายลุงปล่อยตัวเลขเป็น0990นะลุงเนาะ
โค้งสุดท้ายนี่ฟันตัวเดียวเลยเหรอคะ
ก็เหมือนเดิมแหละก็หลายตัวอยู่แต่เรา ระบุให้ตัวที่
เน้นให้
เน้นให้ว่า ตัวนี้ชอบตัวนี้ตัวนี้ประมาณนี้
แต่เห็นในที่ว่าให้ดูเมื่อกี้ที่ว่า
แคปรูปไว้อยู่แต่อยู่เครื่องนี้
อ๋ออยู่ในเครื่องไลฟ์สด
ดูของเก่าไหมอ่ะ
60ค่ะเห็นอยู่ค่ะนี่
นี่แหละอันนี้
นี่
นี่แหละที่ถ่ายรูปไว้
อันนี้ของเก่า
ของเก่าของ
งวดที่แล้วเนาะ
เป็นตัวเน้นเลยนะคะ
ใช่
ก็เน้นให้85 93 90 93นี่น่าจะเป็นเลขที่คุณลุงชอบ
ชอบ
ก็เลยวงไว้
วงไว้ ส่วน
ถ้าเป็นแอดจะบอกว่า90นี่กลับหัวเลย ไม่งั้นได้เลขท้าย2ตัวด้วย
ได้หมดใช่ไหม
ค่ะ นะคะแม่นมากๆหาตัวจับยาก ค่ะเอ๊ะเลข3ตัวออกอะไรนะคะ
3ตัว690
690คุณลุงให้2 209
209อันนี้คือโค้งสุดท้าย อันนี้คือโค้งสุดท้ายวันที่
วันที่16
ก็ยังเน้น85 93แต่90นี่ก็คือเป็นเลขรอง
มาตลอด
มาตลอด
ติดตลอด90จะมา
ก็ไม่รู้ ถือว่าเข้าเต็มๆนะคะเลข2ตัวก็ไม่เยอะนะคะ FC วันนี้ก็ติดตามคุณลุงต่อนะคะไม่พลาดนะคะ FC ให้กำลังใจเอสแล้วก็ให้กำลังใจคุณลุงร้อยซับที่ได้มาติดต่อคุณลุงวันนี้ช่วงเย็นคุณลุงได้ไปทำงาน
มาพร้อมกันพอดีเลิกงานมาปิดร้านมาพอดี
ค่ะคุณลุง เมื่อที่แล้วก็มีคนได้เยอะไหมคะ
ก็ FC ก็โอนมาทำบุญเยอะนะ ที่ลุงทำซุ้มประตูกับอาจารย์ตุ้ยกับผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าอาวาส ก็ใกล้หลายพันแล้วก็จะถึงหมื่นนะพรุ่งนี้ก็จะทำผ้าป่าไปทำบุญกับ FC ทำให้ FC ที่โอนเงินมาให้
ขอเบอร์โทรคุณลุงหน่อยค่ะ
เบอร์โทรของลุงเนาะ 085 766 8406เด้อ FC
อีกครั้งค่ะ
085 766 8406
นะคะ
FC อยากคุยอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลก็ ค่อยๆโทรมาหาลุง
ค่ะอยากจะร่วมทำบุญสร้างโบสถ์
อยากจะร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างไม่ใช่โบสถ์โบสถ์ก็มีบ้านพันศรี
สร้างประตูค่ะ
ซุ้มประตูโขง
ซุ้มประตูค่ะใช่ค่ะ
จ้า
FC นะคะ เป็นยังไงคะคุณลุงงวดนี้เป็นนิมิตฝันที่ดีไหมคะเหมือนงวดที่แล้ว
เมื่อ3 วันที่แล้วลุงไปเอา ก่อนหน้านี้ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ครับเดี๋ยว
คุณพ่ออยู่กับคุณแม่ป่ะจ้ะ
อยู่จ้า
พอดีหนูซื้อไข่ไว้
ว่าถึงไหนแล้วเนาะ
3 วันที่แล้วคุณลุงฝัน
3 วันที่แล้วไม่ไปเอา เจ้าเมืองมาจากพระธาตุนาดูน แต่ปู่ของเจ้าเมืองเอามาก่อนหน้านั้นแล้วร้อยซับก็เห็นเนาะ
ครับ
อันนั้นปู่เอามาแล้วเสร็จแล้วทางนู้น ไปมาเข้าฝัน แม่อยากแยกครอบครัว พ่อลูก ทางเจ้าเมืองของ พระธาตุนาดูน ปู่ มาอยู่นี่ก่อนแล้ว ตั้งแต่ งวดที่แล้วเนาะ
ครับตั้งแต่งวดที่แล้ว
ค่ะ
แล้วไปนิมิตเข้าฝันเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งเจ้าของผู้เขารักษาเจ้าเมืองไว้กับมเหสีกับลูกเขานะ
ค่ะ
ก็นิมิตฝันบอกว่าอยากไปอยู่กับปู่ปู่นี่คือเอามาก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม
ก็มาเลยผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็เลยลุงก็เลย เขาโทรมาหาลุงลุงก็เลย ไปรับมาทั้งครอบครัวเลยมาอยู่นี้
อืมค่ะ
มาพอมาปุ๊บ จะมีปู่แล้วก็มีลูกสะใภ้กับลูกชายแล้วก็มีหลานมาอยู่รวมกันอยู่ในห้องพระเรียบร้อย
อืม
ทีนี้เมื่อคืน ก็ฝัน ก็จำได้อยู่เมื่อวานก็ฝันเดี๋ยวจะพูดคร่าวๆให้ต่อเนื่องกันเลยไม่ว่าฝันเมื่อวานไม่ว่าฝันเมื่อคืนจะพูดทีเดียวจบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือ เขาจัดงานอยู่ในอำเภอ แบบมหรสพแบบหมอลำใหญ่วงใหญ่ ลุงก็เข้าไปดูกับเขา เอ้ามีผู้หญิงเขาประกาศร้องเพลงจบเรียก เขาเรียกประธานใหญ่ประธานใหญ่เขาเรียกชื่อลุงเลยที่นี่
ค่ะ
อ้าวประธานใหญ่ทำไมเราแค่เป็นคนไปดูมหรสพเฉยๆเราไม่ได้เป็นประธานใหญ่ทำไมต้องเรียกเชิญคุณลุงบุญตามาขึ้นเวทีเป็นประธานใหญ่ ในงานเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้า ลุงก็ไม่ได้มีความคิดแบบนั้นเนาะเราก็
ตกใจ
ตกใจสิเอ้าทำไมเราต้องไม่เป็นประธานใหญ่ ก็งงก็ได้ขึ้นไปก็สวัสดีเขาก็มีหางเครื่องมีอะไรมีพวกผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกับพวกนายอำเภอผู้ว่าอะไรประมาณนี้ที่มาแต่ให้ลุงเป็นประธาน
อืม
ใหญ่ ทำไมต้องให้ลุงเป็นประธานลุงก็แค่คนทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำธรรมดาเนาะ
อืม
เรายังงงนี่ตรงนี้เสร็จแล้วลุงก็ลงมา ลงมาเสร็จแล้วก็มาขึ้นรถโดยสาร กลับบ้าน รถโดยสารนั่นก็หันหัวมาทางบ้านพอดีก็อาศัยรถ เก่าๆนั่นแหละรถโดยสารนั่น รถโดยสารนั่นมันจะมีคนโดยสารมีแต่ผู้หญิงนั่งในรถ
ค่ะ
ลุงก็ นั่งมาถึงบ้านต่างคนต่างลงต่างคนต่างลงเดี๋ยวลุงคนเดียวก็ลงถึงบ้านพอดีถึงเข้าบ้านพอดี ที่นี่ในความคิดลุงนะ ก็ถ้าเป็นนิมิตในฝันก็ขอให้มันก่อนที่จะนอนเนาะลุงก็บอกว่าให้ฝันยังไงใช่ใช่เสร็จแล้วลุงก็จะบอกว่า
ค่ะเมื่อคืน
ขอให้ถ้าไม่บอกเป็นหวยก็ให้บอกตามทะเบียนรถ
ค่ะ
ทะเบียนรถบอกไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ
ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ
มันมีปากกา
ปากกาไม่มี
มันก็มีแต่ปากกาน้อยๆเอาเลยเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณลุง ค่ะ
คือทะเบียนรถเนี่ยมันจะเป็น292
292นี่ทะเบียนรถอะไรคะ
ทะเบียนรถโดยสาร
รถโดยสาร
ที่เขาส่งถึงบ้านเลย
อ๋อ
292
อันนี้ก็คุณลุงมานีขอคืนที่สอง
คือไล่ต่อเนื่องกันมาคืนแรกเนี่ยคือเราได้เป็นประธานคืนที่สองมาก็ได้นั่งรถไป
อ๋อ
นั่งรถ
เที่ยวในเหมือนกับเที่ยวในงานนั่นแหละแล้วก็ขากลับ
อืม
เขามาส่งทะเบียนรถ292แล้วเลขข้างรถหมายเลขประจำทางเขานั่น4286
4286
แต่เบอร์รถน่ะเบอร์7
เบอร์7
ใช่เบอร์รถเบอร์7เบอร์รถโดยสารคันนั้นนะ
อ๋อ คือนี่ลุงมองเห็นตัวแดงๆเลย
อ๋ออันนี้ไม่ได้แดงแต่ว่าเราขึ้นรถเหยียบแต่เราเห็นเรารู้ว่าเป็นรถคันไหนนะ
อ๋อ ค่ะ
เรารู้ว่าเป็นรถคันนี้คันนี้
FC นะคะถ้าดูไม่ทันฟังไม่ทันเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้หน้ากล้องนะคะเลขที่คุณลุงให้ FC เมื่อสักครู่นะคะ
แล้วก็ส่วนความฝันคืนก่อนหน้านั้นก็ต้องเอาเนาะ
ค่ะ
มันเป็นตัวเดียวกันนะมันก็มาย้ำหรือเปล่า
อือฮึ
เขามีคนมาให้ลุงน่ะเขียนในงวงช้างเลยนะ
ช้าง
อันนี้ช้างใหญ่แต่ว่าเขาจะกางผ้าม่านไว้เสร็จแล้วไม่ให้เห็นตัวเพราะลุงกลัวช้าง
ค่ะเอาผ้าม่านนี่
ผ้าม่านกั้นแล้วก็หัวช้างเอามือช้างออกมา
กั้น
เอางวงช้างออกมา
งวงออกมาอย่างเดียวแต่ว่าไม่เห็นตัวเพราะลุงกลัวช้างแต่ไหนแต่ไร
งวงช้าง ค่ะ
เอาแต่มือมาเด้อถ้างั้นเสร็จแล้วเขาก็งวงมาแล้วก็มีคนเอาขนนกมาให้ลุงอ่ะลุงคุณตาขอหวยหน่อย
อืม
ขอหวยหน่อยลุงคุณตาขอหวยหน่อยแล้วก็เอายังไงล่ะขอหวยยังไงไม่ใช่ช้างหรอจะมาให้หวยลุงแล้วลุงจะให้หวยยังไงไม่ลุงอยู่กับลุงแล้วหวยน่ะอยู่กับลุงแล้วนะ
อือฮึ
ให้ลุงเขียนใส่มือช้างตรงนั้นมันก็เป็นร่องๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นกระดาษแล้วจะเห็นตัวยังไงใช่ไหมมันก็เหมือนกาบกล้วยอ่ะ
ค่ะ
ลุงก็เอาเขาก็เอาขนนกด้านหนึ่งเหมือนกับโบราณเนาะเหมือนกับ
ค่ะ
โบราณเนาะขนนกแต่จุ่มมือกันเนี่ย
จุ่มหมึก ค่ะ
แล้วก็มาเขียนลุงก็เขียนจำได้เลยทันทีเลยตัวนั้นลุงเขาบอกว่าเลขอยู่ในความคิดของลุงแล้ว
อืม
ให้ลุงเขียนเลยเขาอยากได้แต่กับลุงทำไมไม่ให้ทำไมทางนู้นไม่ให้ลุงลุงว่า
ค่ะ
<laughs> ทำไมต้องให้ลุงไม่ลุงคิดนะอะไรมันก็จะออกแบบนั้นแหละเขาว่า
อืม
ทีนี้ลุงก็เขียนเด้อเอาดีๆเด้อสีเด้อตั้งฟังดีๆเด้อเพราะมันไม่มีปากกาเขียนแบบนี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวแอดขึ้นหน้ากล้องให้
มันจะมีลุงก็เขียนไปเลย1 29
129
3 ตัว
129โอ้โห
มันตัวเดียวกันกับเลขรถไงทะเบียนรถ929นะ
อืม
ค่ะ
292นะ
292
ตัวเดียวกันอีก
129ตัวเดียวกัน
ใช่
ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเราลงทุนน้อย
มันเป็นเลขย้ำ
เป็นเลขเหมือนย้ำ
เลขย้ำมาย้ำ
ค่ะแต่ก็เป็นเลขเทียบด้วยนะ FC ระวังนะคะ29กับ26ระวังเน้นๆเลยนะคะ
ใช่ แล้วบ้านเลขที่ลุงก็26ด้วยเขามาส่งรถเขามาส่งลุง
โอ้ย
อืม
นะคะ
มาส่งลุงรถโดยสารหนึ่ง
เป็น นิมิตฝันที่ดีมากๆนะคะที่แอดได้คุยกับคุณลุงวันนี้ก็มาลงที่บ้านด้วย26
ครับ บ้านเลขที่2บ้านเลขที่26ด้วยเนาะเลข 6ก็เลข9มันตัวเดียวกันอีก
ค่ะ
ใช่
เนาะ
2629
2629 229ที่ย้ำเป็น129 ย้ำมา
แล้วทะเบียน
อืม
รถ292 ฝันก็129
อืม ครับ
เลขข้างรถก็4286 ส่วนเลขเบอร์รถเนาะเบอร์คันนั้นน่ะมันเบอร์7
อืม อืม
เบอร์7ก็คือไม่มีแต้มใช่ไหมก็เอา0ใส่ก็เป็น07
เมื่อสักครู่นะคะคุณลุงบอกว่า129 แต่ว่าช้างเป็น7แอดสนใจที่ว่า1กับ7ตัวเทียบนะคะก็เป็น129หรือว่า729ได้ 2ตัวเลย
ใช่ ให้ FC ตีเอาเนาะ
อืม
ค่ะคือเหมือนกับว่าคือช้างนี่ก็บางคนก็บอกว่าเป็นเลข7นะช้าง
อืมแต่บางคนก็ว่าเป็น9เพราะตัวใหญ่สูงแต่แล้วแต่คนจะตีเป็นตัวไหนเป็นเลขไหน
นะคะ แต่เลขนี่อยู่คุณลุงไม่ได้อยู่กับเลขไม่ได้อยู่กับช้าง
เออ
นะเขาบอกมาใน
เออ
ที่เขียนใช่
ความฝัน
เออ
หนูว่าเป็นความฝันแต่ว่าเป็นนิมิตฝันเลข
นิมิต
อืม
อะไรจะมา
แบบ
ย้ำ
ย้ำ
รวมๆกันเลยเนาะ
เหมือนกัน
อันเดียวกันเลย
อืม
มาตรงกับเลขที่บ้านด้วยนะคะ FC ถ้าเอสได้มาคุยกับคุณลุง
บ้านเลขที่ก็126นะ อันนั้น129นะที่เขียนเบอร์น่ะ
อ๋อ บ้านเลขที่ก็126อีก
ใช่
โอ้โห
126/6หมู่6นะ
126 129
ใช่
อืม
แล้วรถโดยสารก็มาส่งถึงที่ประมาณนี้
ก็บอกว่าเป็น7ตัวเดียวอีก
อืม
1นี่เป็น7ได้แน่นอน
ครับ
เนาะ
1เป็น7ได้เทียบมันเทียบกันได้
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ FC นะคะก็เป็นแนวทางสำหรับงวดนี้แต่เป็นนิมิตฝันที่ดีมากๆ
อืม
เขาว่าทำไมนิมิตฝันอย่างที่ลุงบอกตั้งแต่ต้นว่าที่ไปเอาครอบครัวของปู่ของเจ้าเมืองของ ปู่พญานาค
อันนี้ลุงไปอัญเชิญมา
เชิญมาเข้าบ้านงวดก่อนที่ว่ามันได้90ไง
เข้าบ้านก็126อยู่แล้ว
ใช่เข้าบ้านแล้วก็ไปเอาลูกชายแล้วก็มาเหสี
อืม
มา
จากพระธาตุนาดูนมาลงที่เอาอันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องฝันเนาะ
ค่ะเรื่องจริง
คือไปรับมาไปบูชาเพิ่นมา
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
บูชาเสร็จแล้วก็เอามาหิ้งพระเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ก็จะอัญเชิญให้อยู่ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันดี
พรุ่งนี้วันศุกร์
เป็นวันพระ
ใช่เป็นวันพระใหญ่วันวิสาวัน
วันวิสาขบูชาแล้วเป็น
จะอัญเชิญเอาเครื่องเส้นมา
มาบอกกล่าว
ถวายบอกกล่าวให้มาอยู่
ให้มาอยู่ ให้มาอยู่
ก็ แอดมินถ้าอยากถ่ายทำอีกก็โค้งสุดท้ายอีกทีนึงอาจจะ ย้ำฝันตัวเก่าไหมอย่างเงี้ยมันถึงจะแน่นอน
ค่ะ
FC เขาจะได้มั่นใจ
ค่ะแต่เลขไม่หลายตัวนะ
ว่า
อืม
ไม่เยอะ
พี่ร้อยซับ เลขไม่หลายตัวเพราะว่าเป็นเลขที่ตรงกัน
อืมเหมือนกับเลขย้ำ
126 129
อืม
แต่ไปเขียนกับ
อืม
ช้างอีก โอ้โหคุณลุงนะคะก็สนใจตรงที่ว่าเลขมันเหมือนกัน
ครับ
เนาะหายากบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ แล้วก็ทะเบียนรถ
ค่ะ
ทะเบียนรถที่เขียนให้ช้าง
ที่แอด ฟังคุณลุงเล่าว่าเป็นประธานแอดว่าเหมือนกับว่าที่คุณลุงเป็นคนที่สร้างประตูซุ้มประตูเหมือนเป็นประธานเหมือนเขาจะบอกว่าให้คุณลุงเป็นประธานในการสื่อกับ
ใช่
FC
FC เพื่อจะเป็นสะพานบุญให้ FC
เพื่อจะเป็นสะพานบุญให้ FC แอดคิดอย่างนั้นนะ
FC ถึงเมื่อคืนเนี่ย4 ทุ่มยังโอนมา
อืม
โอนเข้าบัญชีลุงพรุ่งนี้ลุงก็หาเงินไป สมทบกับทางวัดทางหมู่บ้านกรรมการหมู่บ้านเป็นหมื่นนะ
ค่ะ FC ค่ะพี่แอดให้
ไม่ถึงหมื่นแต่ลุงก็จะ ออกไปให้มันครบมันเต็มนะคือยังไงก็มันเต็มอ่ะ
ค่ะ
อืม
ที่คุณลุงให้เบอร์โทรนะคะ FC ถ้า ได้ลงหมายเลข เบอร์โทรให้กับ FC นะคะก็ติดต่อพูดคุยกับคุณลุงได้นะคะงวดนี้เป็นยังไงก็
ได้ อยากเป็น FC ที่ใจบุญเนาะ
ค่ะ FC ที่ใจบุญ
ก็โทรหาลุงเลย
ค่ะ ก็เสียดายเนาะ
อืม
ถ้าได้เข้างวดที่ผ่านมานะคะ FC ถ้าเอได้เข้ามาเนี่ยสรุปโค้งสุดท้ายเนี่ยเต็มเต็ม
มีแต่คนใจบุญใช่ไหมที่ว่า
ค่ะ
FC ของ
คนดูเยอะค่ะประมาณเกือบ
คนมีฝันนะอ๋
70,000 กว่าคน
อเยอะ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 มาก
อืม
ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณลุงเข้าเต็มๆเลย16
อืม งวดก่อน 16แล้วก็16อะไรนะ16
งวดก่อน 16
17เข้าทั้งมวลอืม
16 17ทั้งบนทั้งล่าง
แล้วแอดไปสรุปโค้งสุดท้ายไปโดน3ตัวอีก
อืม
ไปโดน3ตัว161อีก
อืม
นะคะ
ก็ดีได้แหละที่แอดมินช่วยๆกันถ้าคือยังไงมันก็ยังไม่เสร็จหรอกเพิ่งเริ่ม
ค่ะ เพิ่งเริ่มนะคะ FC
เพราะว่าใช้งบประมาณอยู่ 7-8 แสนแต่ตอนนี้พรุ่งนี้ก็คงจะสมทบไปมีนิดหน่อย
ค่ะก็เมื่อวันที่16ที่ผ่านมาก็อาจารย์ตุ้ยก็ไปขึ้นบ้านใหม่
ก็เจ้านั่นแหละ
ค่ะ
อาจารย์ตุ้ยเลยเป็นตัวจ้างตัวตีอาจารย์ตุ้ยกับผู้ใหญ่กับ
ไปทำพิธีให้ขึ้นบ้านใหม่
เจ้าอาวาสเสร็จแล้วก็เขาก็ทั้ง กรรมการหมู่บ้านและผู้ใหญ่ทั้งอาจารย์ตุ้ยก็แวะมาถามลุงช่วยกันไหมช่วยถ้าว่าสร้างบุญกุศลนี่มาเลยบอกผม
ปกติคนเราเนี่ยฝันแต่ว่าบางคนเนี่ยฝันแล้วเหมือนกับว่า คือบางคนที่ฝันก็ไม่ย้ำแต่คุณลุงนี่สิ่งที่เอฟถามเมื่อกี้ฝันแล้วย้ำเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะเอฟว่านะ
ครับ อืมเป็นสิ่งที่อัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์เนี่ยอืม
ย้ำมาตลอด
ย้ำเหมือนเคยที่เคยถามมางวดก่อนๆค่ะ
เคยถามมาเนาะ สมัยก่อนที่ว่ายิงนกใช่ไหมยิงนกสูงๆใช้ฟุยิงปุ๊บนกตกก็ตายก็16ใช่ไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มา เห็นเขาเอา
เอาหอก
หอกแทงหัวก็16แล้วก็อะไรอีก
คือคุณลุงวันนั้นที่แอดถามคุณลุงมั่นใจมี1แน่นอน
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นเลขที่คุณลุงให้อยู่แล้ว19กับ16ค่ะก็เข้างวดที่แอดปฏิตามงวดแรกนะคะ FC ก็ได้ตัวเลขที่คุณลุงฝันนะคะ เดี๋ยวเอฟจะติดตามต่อคุณลุง โค้งสุดท้ายแต่ถ้าได้
ครับโค้งสุดท้ายต้องมา
โค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะต้องมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มาย้ำเนาะ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณคุณลุงนะคะ
อืม
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
FC โชคดีเด้อ
ครับ